สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อนึงเนาะค่ะ ที่สาวอังคารกับอ้ายทิดได้เลาะป่าขึ้นภูคือเก่าค่ะ ค่ะ ก็บ่รู้ว่าจะมีเห็ดให้สาวอังคารเก็บบ่เนาะค่ะ ค่ะ ก็ไปลุ้นไปติดตามกับสาวอังคารเด้อค่ะ ว่าสาวอังคารจะพกความหมานบ่ค่ะ มื้อนี้ค่ะ จะมีเห็ดให้สาวอังคารเก็บสู่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งบ่เนาะค่ะ สิมีเห็ดบ่ค่ะมื้อนี้ค่ะ ไปค่ะ ไปลุ้นไปติดตามกับสาวอังคารเลยจ้า น้อง สาวอังคารได้มาพ้อเห็ดกอแดงจ้า หนึ่งดอก หนึ่งดอก บานเทอเลออีกแล้วจ้า หนึ่งดอก ดอกแรกแหกหมานของสาวอังคารเด้อค่ะ อุ้ย มีบ้งกือเกาะมานำค่ะ แบ่งกันกินเด้อ แบ่งกันกินเด้อเฮาอะ ดอกหนึ่งค่ะ ท้องขาวๆอยู่ค่ะ ถืกแมงบ้งกือแทะไปค่ะ แต่ก็เอาไปแกงแซ่บคือเก่าละสาวอังคารจ้ะ ดอกแรกแหกหมานค่ะ สาวอังคารก็ได้ย่างมาพ้ออีกดอกหนึ่งค่ะ นี่บานๆอีกแล้ว บานก็กินแซ่บคือเก่า แกงแซ่บแกงหวานคือเก่าเนาะจ้ะ นี่ แกงแซ่บแกงหวานแกงนัวคือเก่าหั่นล่ะจ้ะ นี่ค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ แห้งไวนะขนาดนั้นค่ะเนาะ เพราะว่าฝนบ่มีค่ะ เห็ดก็เลยแห้งไวค่ะ บานไวแห้งไว เห็ดกอแดงตุ่มงามๆจ้ะ ตุ่มหนึ่งจ้ะ คือว่าพ้อเป็นหมู่ๆอีกนะเนาะ คือว่าพ้อเป็นหมู่เนาะ เห็ดนี่ ดินก็แห้งคักแล้วค่ะ ค่ะ เห็ดกอแดงอีกดอกหนึ่งค่ะ บานๆอีกแล้วค่ะ ดอกบานๆ ดอกบานๆ โอ้ <laughs> เกือบล้มค่ะ โอ้ โอ้ สองคันนี่ก็ได้ นี่ค่ะ หนึ่งดอกอีกแล้วค่ะ บานๆค่ะ บานๆก็แซ่บคือเก่าค่ะ เห็ดกอแดงอีกแล้วจ้า อุ้ย มื้อนี้สาวอังคารแล้วได้แต่ดอกบานๆค่ะ บานก็กินตามบานนี่แหล้วเนาะค่ะ อุ้ยค่ะ นี่ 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 งามอยู่เด้อค่ะ บานก็ได้ ตัดขากันค่ะ บานก็กินแกงแซ่บแกงหวานคือเก่าหั่นละ สาวอังคารน่ะจ้ะ เห็ดขาวดินจ้ะ ดอกหนึ่งค่ะ เห็ดกอแดงซุบลูบอีกแล้วจ้า หนึ่งตูมซุบลูบอย่างงาม อุ้ยค่ะ มันมันมัน สาวอังคารมื้อนี้มันคัก โอ้ มีอันนั้นค่ะ ขอออกก่อน แมงมุม นี่ มันค่ะ มัน เอิ้นหมู่มันหลายๆ เด้อ ไข่จ้า ตูมเห็ดไข่ค่ะ นี่ หนึ่งตูมค่ะ อันนั้นตูมน้อยๆ บ่เอาเนาะค่ะ กี่น้อยโพดค่ะ เอาไปกะล้างบ่ได้เนาะ เอาไว้หั่นละค่ะ ไว้เพิ่นใหญ่ ไข่ดอกหนึ่งค่ะ โอ้ ได้อยู่ค่ะนี่ ปิ้งได้อยู่ค่ะ กำลังตำแจ่วแซ่บแล้วนี่ ขันยางมาเจอเห็ดกอแดงค่ะ ดอกแตกๆ อยู่ค่ะ นี่หนึ่งดอกค่ะ ดินแห้งคักหลายค่ะ เห็ดมันก็เลยดอกแตกค่ะ สาวอังคารพ้อเห็ดไข่ ดอกยังใหญ่ๆ เลยค่ะ ดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอก ใบไม้ปกอยู่จ้ะ ดอกเดียว ตาก็เหลือบหาได้ค่ะ ตาสาวอังคารก็มองหาเห็ดค่ะ นี่ค่ะ มองไปเจอ อู้ กีบดอกมันแตกเนาะ นี่ค่ะ ตูมหนึ่งค่ะ หนึ่งตูมค่ะ เห็ดดอกแตกคักละค่ะ ดินแห้งโพดเนาะ ดินก็แห้งคักโพดจ้ะ ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วค่ะ ว่าสาวอังคารย่างกายแล้วเด้ค่ะ เบิ่ง เบิ่งหม่องเพิ่นอยู่ค่ะ เบิ่งหม่องเพิ่นอยู่ค่ะ สองดอกนี่ค่ะ มันคืออยู่จังซี่ สาวอังคารก็เลยบ่เห็นแล้วค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งดูดอกนี่ค่ะ สาวอังคารเห็นดอกแรกดอกหนึ่งแล้วค่ะ ไม้ทับอยู่เขา <laughs> โอ้ มันเป็นดอกเดียว แม่นสองดอกค่ะ พูน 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 สาวอังคารหมานแล้วค่ะมื้อนี้ อุ้ย ปานดอกไม้เนาะค่ะ มึงดู อู้ สามดอกแม่ นั่น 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 โอ๊ย จักดอก จักดอก สามดอกค่ะ อยู่นี่ จุ่มเดียวนี่ ดอกที่สี่ค่ะ นี่ หมานคัก หมานคัก สาวอังคารก็เบิ่งบ่คักแล้วเนาะค่ะ ย่างกายแล้วดิ อย่างหนึ่งก็ได้ เพิ่นก็อยู่อันใต้ขอนไม้คักเนาะจ้ะ ก็เบิ่งบ่ชัดบ่คักๆ ก็บ่เห็นแล้วค่ะ แนมบ่คักๆ ก็ได้ พกความหมานมาอีกแล้วจ้ะ มื้อนี้สาวอังคารจ้ะ พ้อตูมเห็ดกอแดงค่ะ ตูมน้อยๆ ตูมละคำค่ะ นี่ครับ แกงแซ่บแกงหวานเด้อค่ะ ตูมน้อยๆ จั่งซี้ก็ได้ ไปค่ะ ไปลุ้นเห็ดกับสาวอังคารต่ออีกค่ะ ดูค่ะ สาวอังคารย่างกาย <laughs> เห็ดสามดอกย่างกายเสยเลย โอ้ หันขวับมาสั่น เอา ตั้งพะวออยู่ สามดอกค่ะ สาวอังคารก็ได้ เกือบมันบ่เห็น เกือบมันบ่หันกลับคืน เกือบมันบ่ได้เก็บสามดอกนี่ นี่ สามดอกงามๆ ค่ะ บานเพอเวอร์อีกแล้ว เห็ดได้แต่ดอกบานๆ จ้ะมื้อนี้ หนึ่งดอกค่ะ อันนี้อีกดอกหนึ่งค่ะ สองดอกค่ะนี่บ่ ตากะแนมเบิ่งแต่เห็ดเด้อค่ะนี่ <laughs> สายตากะแนมเบิ่งแต่เห็ดค่ะ สาวอังคารก็ได้ อุ๊ย ดอกหนึ่งค่ะ ชึบ สองดอกส่ำนี้บ่ โอ้ย มีแต่ดอกเห็ดบานค่ะมื้อนี้ ตูมบ่ค่อยมีเลย อันเอาอยู่หั่น อยู่นี่ค่ะ หนึ่งตูม <laughs> ตาเนาะ ตาค่ะ เกือบมันบ่เคลียร์ใบไม้ออก แม่นเกือบบ่เห็น ตูมนี่ เห็ดขาวดินจ้ะ เห็ดกอแดงบานๆ อีกแล้วจ้า บานแต่ดอกแข็งดีอยู่ค่ะ ดอกแข็งดี อยู่กับธรรมชาติเนาะค่ะ กินข้าว เดี๋ยวเก็บผักเม็กค่ะ สาวอังคารสิกลับเก็บผักเม็กไปกินกับแจ่วค่ะ นี่ค่ะ ยอดผักเม็กอ่อนๆ เนาะค่ะ เอาไปกินกับแจ่วแซ่บๆ นี่ เอาไปพอกินก็พอนะคะ ค่ะ กินแบบธรรมชาติธรรมชาติค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ยุงกะกัดสาวอังคารค่ะ นี่ขาวดินจ้ะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ ตุ่มหนึ่งค่ะ สาวอังคารมุดขนาดเลย จะพาไปเอาอีกดอกหนึ่งค่ะ ทางนี้ค่ะ อีกดอกหนึ่ง ทางนี้ ทางนี้ นี่ค่ะ เห็ดเริ่มจะอึดแล้วค่ะ มันก็เลยเห็ดดอกบ่ใหญ่ค่ะ กอแดงค่ะ ดอกน้อยแต่ก็งามอยู่เด้ค่ะ แข็งดีอยู่ค่ะ โอ้ยค่ะ ว้าย เดี๋ยวๆๆ เห็ดกอแดง เห็ดกอแดงอยู่ครับ เห็ดไข่ไหมคะ นี่ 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 อุ้ย หมาน หมาน หมานกับมื้อนี้ สาวอังคารหมานอีกแล้ว นี่ นี่จ้ะ เพีย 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 นี่ พี้อีกดอกหนึ่งค่ะ เพีย เพีย หมาน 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 สาวอังคาร หมาน หมานอ่ะ อู้ย นี่ อู้ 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 สองดอกงามๆ จ้ะ สองดอก สองดอกสวยๆ เก็บใส่ตาตัวสาวอังคารเนาะจ้ะ เห็นบ่ค่ะ เห็ดกิมปิ้มอยู่ค่ะ ว้าว เห็ดกิมปิ้มอยู่ สาวอังคารแนมมาแต่ไกลค่ะ นี่ เห็นน้อยๆ ค่ะ สาวอังคารว่าแต่มันหยังซั่น นี่ โอ้ นี่ค่ะ โอ้ย ได้บ่น้อจ้ะ สิแม่นเพิ่นออกมาเพิ่นแห้งโลดเนาะ นั่นค่ะ ได้อยู่ดอก ได้อยู่ เพิ่นแห้งค่ะ เอาน้ำปวกเจาะ เหลือปวกค่ะนี่ เหลือปวก กอแดงจ้ะ นี่จ้ะ หนึ่งดอก บานเทะเลออีกแล้ว บานก็ยังดีค่ะ ยังเห็นเนาะ ยังพอมีได้เก็บเนาะจ้ะ สาวอังคารก็กินแซ่บคือเก่าหั่นล่ะจ้ะ อ้ายค่ะ ดอกบักใหญ่ เปิงเงิงอยู่ค่ะ เบิ่งดู อุ้ย ไผเห็นนี่ เป็นเห็ดให้สาวอังคารอีกแล้วจ้ะ อ้าย เหี้ย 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 ดอกบักใหญ่เลยค่ะ พูน อู้ย เสียอย่างเดียว เพิ่นบานเนาะค่ะเนาะ ตุ่มๆ นี่สิงามคักเลยค่ะ มื้อนี้สาวอังคารก็ได้กินแต่เห็ดบานจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เห็ดตุ่มได้บ่หลายจ้ะ พู้นค่ะ เห็นนำสาวอังคารบ่จ้า เพีย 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 แดงจึ่งขึ่งอยู่ค่ะ เพีย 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 ตุ่มซุบโลบอยู่จ้า จุ่มอยู่หั่นบ่เนาะจ้ะ นี่ หนึ่งตุ่มงามๆ แล้วมาหัน มาอยู่พี้ค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ โอ้ย เหี่ยว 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 ได้บ่เนาะบัดนี้ คือดอกเหี่ยวเหี่ยวแท้เนาะ ได้บ่เนาะ โอ้ย บ่ได้ละค่ะ เอาไว้ให้เพิ่นเป็นเชื้อบัดนี้ ดอกนี้บ่ได้ค่ะ เป็นเชื้อค่ะ นี่น่าจะได้บ่เนาะค่ะ สองดอกนี่นะ สาวอังคารสิได้บ่เนาะ นี่ดอก อังคารสิได้บ่ดู โอ้ย จะบ่เป็นเชื้ออีกซะบ่ อ๋อ ได้อยู่ ได้อยู่ แต่ว่าดอกเพิ่นแตกซื่อๆ ค่ะ ได้อยู่ ดอกเพิ่น กีบดอกเพิ่นแตกอะ กีบดอกแตกออกจากกันหมด แห้งหลายค่ะ ว้า เห็ดข่าค่ะ เห็ดข่าเหลืองดอกงามๆ ค่ะ อาทิตย์เอิ้นหยังค่ะ
อัน นี่ นี่นะ
ไหน ไหน ไหน
นี่นะ
ว้าด เห็ดกอแดงจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ว้าย พุ้น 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 ว้าด จังสี่ดอกค่ะ พุ้น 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 พี่ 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 สี่ดอก อู้ ห้าดอก ห้าดอก ไป สองพันค่ะ เห็นสี่ดอกหันค่ะ ไอ้ที่เนี่ย โอ้ย เพีย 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 ห้าดอกค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เพีย หนึ่งดอก โอ้ โอ้ สองดอกค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ สามดอก โอ้ กีบดอกเฮีย สามดอก อันนี้ก่อนค่ะ อันนี้ โอ้ อู้ อันนี้ดอกที่สี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สี่ดอก พู้นกับอีกดอกหนึ่ง ดอกที่ห้า พี่ค่ะ ปืด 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 หมานเลยค่ะ สาวอังคารมื้อนี้ หมาน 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 หมานแล้ว หมานแล้ว เพีย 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 ห้าดอกค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า หมู่นี่ ว้าย หมู่นี่หมู่ใหญ่เลยค่ะ ได้ห้าดอกค่ะ หมานหมานจังซี่อีกแน่เด้อนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวไปสาวอังคารไปเอาตาก่อนค่ะ ว้าย สาวอังคารก็เว้ารัวๆแล้วค่ะ ดีใจหลายค่ะ สาวอังคารก็ได้เว้าติดๆขัดๆอยู่ ดีใจคักค่ะ พ้อเห็ดเป็นหมู่เนาะค่ะ ช่วงนี้เห็ดวายแล้วบ่ค่อยเป็นหมู่เลยเด้อค่ะ เห็ดค่ะ หายากแล้วค่ะ เห็ดอึดแล้วค่ะ เห็ดอึดคักแล้วเด้อค่ะ อึบ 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 ขาหนีบด้วยค่ะ โทรศัพท์ก็ได้ อึบ อึบ โอ้ย นี่ค่ะ ไอ้ทิดเอิ้นสาวอังคารค่ะ โอ้ย เห็ด เห็ด โอ้ย มันแก่น แต่ก็ได้อยู่ดอก ได้อยู่ดอกจ้ะ ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ย เห็ดเพิ่นเฒ่าอยู่ปะ ได้อยู่ค่ะ ดอกแตกเบิด แห้งหลาย นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ เออ สาวอังคารก็เลยสิล้ม ขอโทษ ขอโทษ ขออภัยด้วยค่ะ ใส่ขาอันเขี่ยใบไม้ใบหญ้าจ้ะ โอ้ เป็นไงเนาะนี่ โอ้ ดอกนี่บ่คือละ บ่คือแล้วค่ะ ไว้เพิ่นเป็นเสื้อจ้ะนี่ ขยำ ขยำไว้นี่แหละ หนึ่งดอกค่ะ เห็ดกอแดงจ้า ฮอยคนเขี่ยคักเลยค่ะ สิแม่นเขาเจ้ามาแล้วเขาเจ้าเขี่ยเนาะค่ะ เขี่ยจนแปนค่ะ สาวอังคารก็มาเอาดอกนำก้นเพิ่นนี่ละเนาะ เหลือตาเพิ่นน่ะ ฮ่มนี่ค่ะ ฮ่มนี่ค่ะ ต้องดอกเหลือตาเพิ่นเท่านั้นค่ะ เพิ่นเขี่ยแปนเลยค่ะ เห็ดขาวดินค่ะ ดอกอย่างใหญ่เลยค่ะ สาวอังคารก็ว่าแต่เห็ดไข่พู้นแหล้ว ความใหญ่อะจ้ะ ดอกเดียวเกินเทินอยู่ เบิ่งค่ะ เบิ่งหม่องเพิ่นอยู่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้เลยนี่ นี่สาวอังคารเลยย่างมานี่ค่ะ ว้าวค่ะ กี่ดอกเนี่ย ดอกฝาแฝด ฝาแฝด ฝาแฝด แฝด แฝดค่ะ แฝด นั่น อ๋อ สองดอกค่ะ สองดอก เบิ่งดูฝาแฝดค่ะ อุ๊ย งามเลยค่ะ นี่ สาวอังคารหมานอีกแล้วมื้อนี้จ้า ตกไปมา ตกมันไว้ นี่ค่ะ หมาน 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 เห็ดกอแดงจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ โอ้ ขาใหญ่ๆ งามๆ จ้า ผู้ดา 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 ขาใหญ่ๆ อวบๆ เลย อ่ะ ไอ้ทิดพ้ออยู่พุ้นค่ะ ไอ้ทิดเอิ้นไปเบิ่งค่ะ ขึ้นไปหาไอ้ทิดค่ะ
ก็ได้เคลียร์ด้วยกันนะ
โอ้ โอ้ ดอกเห็ดกอแดงงามอยู่เด้อค่ะ ย่า นั่นค่ะ นี่ หนึ่งดอกค่ะ เห็ดกอแดงค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่จ้ะ นี่ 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 ว้าว งามอยู่จ้ะ ดอกงามๆ ตุ่มๆ จ้ะ ไปค่ะ หาอีกค่ะ เบิ่งดูจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งเนี่ย ซ้ำนี่หนึ่ง นี่ค่ะ เห็นซ้ำนี่ไหมคะ เห็นซ้ำนี่ มองไกลๆ นี่ค่ะ หนึ่งตูมค่ะ หนึ่งตูม หนึ่งตูม เห็นกิมมิมน้อยๆ ค่ะ กอแดงตุ่มน้อยๆ ค่ะ นี่จ้ะ เห็ดกอแดงอีกตุ่มหนึ่งค่ะทางนี้ นี่จ้ะ ไปค่ะ เดี๋ยวน้องไอทิดอีกค่ะ ไอทิดเพิ่นพ้อไว้ค่ะ
แก่แล้ว เน่าแล้ว เปื่อยแล้วเนาะ
ไหน โอ้ เน่าวะ คิดว่าเน่าซั่นค่ะ
มันโตมาใช่ไหมเกลือ
โอ้ โอ้ แห้งแล้ว ออกแต่หลายมื้อแล้วค่ะ โอ้ย เพิ่นเป็นเชื้อซะ เนี่ย ได้เวลาสรุปเห็ดของสาวอังคารแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ค่ะ สาวอังคารผลงานของไอสาวอังคารกับไอทิศจ้าเบิ่งดูค่ะ นี่ค่ะ เต็มตะกร้ามูกลูกอีกแล้วจ้า กะย่างอวยอ้อมไก่คือเก่าอะล่ะค่ะ กะถือว่าหมานอยู่เนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ กะขึ้นภูมาน่าจะเป็นสองคนอีกคือเก่าล่ะค่ะมื้อนี้ค่ะบ้านพ่อผู้ใดค่ะกับบ้านเห็นไผอยู่เนาะค่ะกะเขาเจ้าก็อาจจะขึ้นมาสายๆเนาะค่ะ ค่ะ มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารเด้อค่ะ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอังคารค่ะ ค่ะ สุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแห้งร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันเบิดสุผู้สุคนเด้อค่ะ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ